คณะกรรมการโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนในพื้นที่จังหวัดภาคตะวันออก ลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้าแก้ไขปัญหาเรื่องร้องเรียนของพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดตราดในประเด็นดังนี้ วันพฤหัสบดีที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รับฟังข้อมูลความคืบหน้าการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำคลองแอ่ง และอ่างเก็บน้ำคลองสตอ ณ เทศบาลตำบลหนองบอน อำเภอบ่อไร่ จังหวัดตราด ติดตามความคืบหน้าการดำเนินงานโครงการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำคลองแอ่ง ณ พื้นที่โครงการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำคลองแอ่ง อำเภอบ่อไร่ จังหวัดตราด วันศุกร์ที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ พื้นที่โครงการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำคลองพร้าว อำเภอเกาะช้าง จังหวัดตราด ติดตามรับฟังความคืบหน้าการแก้ไขปัญหาขยะมูลฝอยที่ยังไม่สามารถจัดการได้ การขอใช้พื้นที่ก่อสร้างบ่อบำบัดน้ำเสีย การก่อสร้างอ่างเก็บน้ำคลองพร้าว โครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชน ไปด้วยมิตรไมตรี ปฏิบัติต่อทุกคนในพื้นที่อย่างเป็นกัลยาณมิตร